หลังจากที่เราทำตัว drawing ออกมาแล้วนะมีความสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนของการ take report หรือ take list ออกมา อันได้แก่มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีในส่วนของ equipment list process line list หรือ line list แล้วก็จะเป็น valve list แล้วก็ instrument index และอื่นๆ ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยมัน take ได้แบบไหนบ้าง ลองมาดูแบบแรกก่อน นั่นก็คือการ take เป็นแบบ by drawing ง่ายๆ เราเอาเมาส์เลือกไปที่ตัวชื่อ drawing ภายใต้ของ P and I D Drawing Item Group ตัวนี้ จากนั้นกดเมาส์ปุ่มขวาครับ เลือกไปที่คำสั่ง Export บี โอ เอ็ม เขาก็จะ take เป็น Excel ไฟล์ออกมา เปิดขึ้นมาให้เราสามารถที่จะเช็คใน Excel ไฟล์นี้ได้เลย ด้านล่างจะมีเป็น Worksheet อันได้แก่มีอะไรบ้าง ลองไปดูมีในส่วนของ Equipment Process Line Nozzle Fitting Reducer Valve Extra Fitting Instrument Instrument Line ก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่ตัว stage งานของการทำ Process PI Diagram เรียบร้อยแล้วในส่วนของตัว Project SolidPlant P and I D นะครับ เราสามารถที่จะ take ตัว Data Report หรือ Take List ออกมาเนี่ย เป็นแบบ Whole Project ได้เลย โดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดทีละ Drawing เพื่อที่จะ sum report มารวมกันทีหลัง ลองไปดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เราก็ไปที่ในส่วนของตัว item ที่ชื่อว่า P and I D Drawing Item นี้เลือกลงไป กดเมาส์ปุ่มขวา เสร็จแล้วก็เลือกไปที่คำสั่ง Export Project บี โอ เอ็ม เขาก็จะ take คำนวณ sum ในส่วนของข้อมูลที่เป็น Data Tag ออกมา แล้วก็แยกออกเป็น Worksheet อย่างที่กล่าวไว้นะครับ ที่ด้านท้ายสำหรับการ take แบบ Whole Project จะสังเกตว่ามี Field Column ที่ Header ที่ชื่อว่า Drawing มีการแสดงข้อมูลของ Drawing ต่างๆ รวมออกมาใน Worksheet เดียวเลย ก็แยกตาม Worksheet ตามที่เป็นลักษณะของการทำ Report ออกมา ก็จะมีครบถ้วนทุกๆอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ Take Report ในส่วนของตัว Whole Project นั่นเอง เรามาดูการ Take Report หรือ Take List อีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการ take เป็นแบบ by selection นั่นเอง หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะประยุกต์ apply เป็นลักษณะของการทำ tie in นะครับ เพื่อ take report จากจุด tie in ก็สามารถทำได้นะครับ ลองมาดูว่าใช้งานยังไง เบื้องต้นเราลองไปที่ตำแหน่งของส่วนที่เราจะทำการ take ออกมา ก็คือในตำแหน่ง area ตรงจุดนี้นั่นเอง คำสั่งที่ใช้นะครับก็คือในส่วนของ bill of material ก็คือ by selection ง่ายๆ เราก็เพียงแค่ครอบไปที่ตำแหน่งอุปกรณ์ที่เราต้องการ take ทันใดนั้นเขาก็จะให้เราคีย์ในส่วนของตัวชื่อ Excel ไฟล์ที่จะทำการ take ออกมา อันนี้เราก็สามารถที่จะตั้งตามที่เราต้องการได้ทันทีเลย จากนั้นก็กดปุ่ม Save โปรแกรมก็จะทำการเปิด Excel ขึ้นมาพร้อมกับ Worksheet ไม่ว่าจะเป็น Equipment Process Line Nozzle Reducer ต่างๆ เราสามารถที่จะเข้าไปดูdetail ของการ Take Report จากที่เราเลือกบน Drawing ตรงจุดนั้นออกมา ก็จะมีข้อมูลต่างๆ แสดงผลออกมา เราก็เอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้งานต่อได้ทันทีครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการ Take Bill of Material เป็นแบบ by selection นั่นเอง
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับยังไงแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ